1 นาทีกับกปถ.
การขับขี่รถบนท้องถนนมีโอกาสต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดตลอดเวลา แต่หากตั้งสติแก้ไขปัญหาให้ถูกทาง อุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้น เช่นหากกระจกรถแตก ควรชะลอความเร็วของรถจอดเข้าข้างทางทันที ใช้ไม้หรือวัสดุแข็งดันกระจกที่ร้าว โดยต้องนำเศษกระจกที่แตกออกให้หมด หากต้องไปต่อ ขับรถอย่างช้าๆ และใส่แว่นตา จะช่วยป้องกันเศษกระจกเข้าตากรณีสุนัขวิ่งตัดหน้า รีบชะลอความเร็ว อย่าเบรกกระทันหัน มิฉะนั้นรถอาจเสียหลักพลิกคว่ำ กรณีที่เป็นสัตว์ใหญ่ไม่ควรบีบแตร เพราะจะยิ่งทำให้สัตว์ตกใจ และวิ่งเข้าหารถทำให้เกิดอันตรายได้ ควรค่อยๆขับผ่านไปด้วยความระมัดระวัง กรณียางระเบิด ต้องจับพวงมาลัยมั่นคง พยายามบังคับรถเข้าข้างทาง โดยใช้เกียร์ต่ำ เพื่อชะลอความเร็ว อย่าเบรกกระทันหัน เพราะจะทำให้รถพลิกคว่ำค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม